แบบนี้ก็จะเจอได้บ่อยๆครับทุกคน อันนี้เขาบอกมันดันกลับเข้าไปได้แต่ดูท่า มันจะเข้าไปยังไงเพราะมันออกเยอะขนาดนั้น ก็คงต้องคัดออกทุกคน ที่ผมคัดออกวันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ เกือบเกือบสองกิโลได้มั้ง สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารวมปัญหา ที่เจอในระหว่างการเลี้ยงกบ อย่างแรกเลยที่เราจะเจอคือ กบกินกันทุกคน อย่างที่สองคืออันนี้ เจอประจำทุกคน ทุกเช้าทุกเย็นถ้าเราเลี้ยงเยอะๆ และอีกอย่างที่เราจะเจอคือ นี่เลยทุกคนดูที่ตาเขา ถ้าเจอแบบนี้ต้องรีบคัดออกทุกคนไม่งั้นติดกันไปหมด มีเท่าไหร่ติดหมด พวกนี้เราต้องคัดออกไปทำ กบแดดเดียวทุกคน ถ้าเอาไปทำอย่างอื่นก็ไม่แนะนำเพราะว่า กลัวเชื้อมันจะไม่ตายเพราะยังไงมันก็ติดเชื้ออยู่แล้วนี่อีก นี่อีกปัญหาคือ บวมน้ำทุกคน บวมน้ำเดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยว จะพาไปดูอีกคอกหนึ่ง นี่ทุกคน กัดกัน คอกที่ไม่ปูกระเบื้องแบบนี้ก็ไม่แนะนำนะทุกคนเพราะว่า ท้องมันจะเป็นแผล ผมว่าผมจะเลี้ยงชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วเพราะว่าผมมีงานอย่างอื่นมาทำแล้ว บางทีทำเยอะๆแล้วมันตายก็สงสารมันเหมือนกัน จำเป็นต้องตีบางทีจำเป็นต้องทุบ ถ้าไม่อยากทดลองก็จะไม่ทำหรอกทุกคนกลับมาอยู่บ้านมันไม่มีอะไรทำเนี่ยทุกคน น่าจะดีขึ้นนะปกติมันจะเมาน้ำนอกน้ำคอเอียงๆ มันชอบอยู่กันเป็นกลุ่มแบบเนี้ย เนี่ยที่เราเจอคือมันกัดกันแล้วขาเจ็บทุกคนแบบเนี้ย จำเป็นต้องคัดออกทุกคน เอาไปทำ เอาไปทำกบแดดเดียว ไม่ใช่กบแดดเดียวสิกบตากแห้ง ผมว่าจะหาตัวเมาน้ำคออย่างเอียงให้ดูไม่รู้มันไปไหนแล้ว เนี่ยอีกตัวเก็บไว้ไม่ได้ตาถั่ว แบบนี้ติดเพื่อนหมดแน่ เนี่ยทุกคน เมาน้ำ อันนี้เราก็คัดออกเลยทุกคนเอาไว้ทำกบ ตากแห้ง ไม่คิดว่ามันจะโตได้ คอกนี้ทำความสะอาดทุกวันนะทุกคน เช้าเย็น แต่ปัญหาก็ยังมี แล้วก็ ถ้าเราเลี้ยงชุดแรกไปแล้วเราจะเลี้ยงชุดสองแบบเนี้ย ถ้าไม่ตากคอก ถ้าไม่ทำความสะอาดคอกฆ่าเชื้อให้ดี ปัญหาตามมาแน่ทุกคน เนี่ยทุกคนคือ แพ้ปูน ปูนขูดแล้วมันจะบวม เนี่ยแล้วมันจะกลายเป็นหนองข้างใน คัดออก เดี๋ยวมันจะไปติดเพื่อนทุกคน เนี่ยทุกคน กรณีที่มันเป็นตาถั่วแล้วมัน ถ้าเราเลี้ยงเยอะๆมันจะชอบนอนกองกันแบบเนี้ย มันทำให้มันติดกัน เนี่ย ตอนนั้นผมเลี้ยงคอกละประมาณแปดร้อยตัว เจ็ดแปดร้อยตัว มันติดเชื้อเยอะ นี่คัดออกมันจะเหลือแค่นี้เอง สามคอกรวมกันแล้วก็จะเหลือประมาณนี้แหละ ประมาณ แปดเก้าร้อยตัวได้ที่เหลือเอาไปทำกบตากแห้งหมดแล้ว โดยรวมๆปัญหาที่เจอก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคน เรื่องยาแก้อักเสบก็ ให้ทุกคนศึกษาเอานะว่าควรให้มันกินแบบไหนแบบไหนเท่าไหร่ เพราะว่าผมก็ยัง เป็นมือใหม่เหมือนกันก็ไม่ค่อย เก่งเหมือนกัน หนุนอีกตัวหนึ่ง เมาน้ำ มันจะหมุนอยู่แค่นี้แหละทุกคน มันจะไปไหนไม่ได้ไกลหรอกมันก็จะหมุนอยู่แค่นี้เอง ก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคน